สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอสินค้านะคะ สินค้าชิ้นนี้จะเป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูป หกจุดห้า นิ้ว บวก สี่ นิ้ว จะเป็นรุ่น หกสามห้าสองหนึ่ง บี ทางร้านนะคะยังแถมฟรีสายลำโพง 2 เมตร ไปให้ลูกค้า หนึ่ง เส้น หน้าดอกลำโพงนะคะ จะสามารถกันน้ำได้ ตัวตู้จะทำจากไม้ปาร์ติเกิลหุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่ และที่สำคัญนะคะ ยังมีท่อลมมาให้ลูกค้าในตัวด้วยนะคะ ช่วยทำให้เสียงดีขึ้น ส่วนตัวตู้นะคะ ยังมีขอบกันกระแทกรอบด้านให้ลูกค้าด้วยค่ะจำนวนวัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ กำลังขับ แปดร้อยถึงสองพัน วัตต์ เข้าโอห์ม สี่โอห์มความเร็ว หนึ่งร้อยสอง เดซิเบล ขนาดของสินค้านะคะ จะกว้างอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร สูง สองร้อยสามสิบ มิลลิเมตร ลึก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร เดี๋ยวทางร้านจะทดสอบเสียงให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ
My
เสียงดีเบสกระหึ่มกลางแหลมมาครบเลยนะคะ สามารถใช้ในบ้านและในรถยนต์ได้เลย สินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัว หากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลย และลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะ เพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ